สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Talin วันนี้ผมจะมาอัปเดต ไอ ดี สี่นะที่ผม เล่นมานะครับ ประมาณสองวันนะ ไม่ใช่สองวันดิ ประมาณวันหนึ่งนะ ว่า คลิปก่อนผมลงไปวันจันทร์ใช่ไหม เอ้หรือวันอังคารไม่รู้ แต่ผมเล่นแค่วันเดียวนะ ก็ ไอ ดี ก็ไม่ได้พัฒนามานะครับ ก็มี ruby อยู่สองร้อยนะ แล้วก็ป้ายขึ้นมานิดนึงผมไม่อยากขึ้นป้ายเร็วนะ ที่ผมไม่ขึ้นป้ายเร็วเพราะว่าสาเหตุก็คือ เราจะต้องมาตามเก็บอัปเกรดนะครับ ซึ่งถ้าหากเราขึ้นรีบขึ้นมากเกินไป เราจะเสีย เรียกว่าอะไรอะเสีย การ ตามแร่ทันนะครับดูดิ เพราะว่า ไอดีสร้างใหม่อะค่อนข้างที่จะหาเงินยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีทีม พี ร้อยนะ แล้วก็ตอนนี้ทีมที่ผมใช้ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ มีอยู่ ห้าตัวหลักนะ มันไม่ใช่ทีมไว้ พี พี นะครับ แต่เป็นทีมไว้สำหรับฟาร์มด่านนะ ฟาร์ม พี ร้อยนะครับ สาเหตุที่ผมเอาตัวพวกนี้มานะครับ ก็เพราะว่าไอตัวเบาไกลทองมันตีไกลนะครับ ส่วนปัดบอสจระเข้นั้นมัน อ่ายิงไม่ใช่ยิงดิ มัน buff อ่าเพิ่มพลังชีวิตและเพิ่ม การโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะ ก็ทำให้ตัวนี้มันตีเป็นพื้นที่นะครับ เกียร์ผมก็ใส่แบบนี้นะ แบบนี้นะ ตัวนี้ก็ใส่ตามนี้นะ คือเกียร์นี้มันก็ดีนะ เพราะมีต้าน มีปล่อยตัวไว มีเวทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่สมดุลดีนะครับ แล้วก็ พี ร้อยตอนนี้ผมมีสองตัวนะกำลังทำอยู่ ไอตัวนี้ก็ได้มา พี ร้อยแหละ แต่ขาดไอ ไอพวกนี้นะ ซึ่งผมพยายามผลิตอยู่นะครับ คลิปหน้าที่ผมลงน่าจะได้ พี ร้อยทีมทีม เอ่อ พี เก้าสิบ ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ฝั่ง B แล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำยากเลยนะครับ พี ร้อยเนี่ย อีกสามชั่วโมง ก็เก็บมานิดนึงแล้วนะ ไอตัวเซนดี้เนี่ยเห็นไหม มันอยู่ว่องไว เรนเจอร์ธรรมดานะ นี่ ไม่นับสองตัวนี้นะ ประมาณ เจ็ดสิบสองตัวแล้วนะ ก็คือผมฟาร์มทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ในอนาคตผมก็จะทำพวกนี้ max ด้วยนะ ไอ พี ร้อยหกดาวเนี่ย เพราะว่าผมจะได้ บีฟรีแล้วก็ปลดไอสะสมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมจะมาสุ่มกาชานะ แล้วตัวกาชามีสิบสี่เลยนะ มันจะอ่า collabo มาแล้วผมยังไม่ได้เลย ไหนดูดิมันมีอะไรน่าสุ่มไหม ปอกแขนซากุระนะ เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับ ก็สามารถเอาไปใส่ให้เกมม่วงได้นะ แต่ผมยังไม่เปิดนะครับ ผมจะมาเปิดตู้นี้ ผมอยากได้ไมค์นะ ไมโครโฟนปาร์ตี้ ถ้าผมได้ผมก็ เอาไปใส่ให้ ไกลทองนะ ไม่น่าจะได้นะทรงนี้เพราะว่าดวงผมไม่ค่อยดีนะครับ ยิ่งต่ออาคลิปนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยโอเคไม่ได้ เกลือนะครับตานี้ อุ้ยนิดนึง อีกเจ็ดนะครับ ผมก็จะสุ่ม อ่ะเผื่อได้นะ โอ้ถุงมือไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะเอาแค่ไอ้ตัว อะ อีกครั้งหนึ่ง อ่ะปอกแขนแล้วกันเผื่อดวงดีได้นะผมจะสุ่มเอากบให้ได้นะครับ แล้วผมจะจะดองรูบี้ยาวๆนะโอ้โหเกลือนะ ไม่เป็นไร เกลือแค่เก็บไปนะครับนี่สุ่มกบ อ๋อแปดดาวหนึ่งตัว โอเคสองตัวละ โอ้ได้แค่สองตัวนะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่า เอามาเก็บไว้นะครับเพื่อในอนาคตผมจะทำเมกูมินไม่ก็ไอตัว Darknet ก่อนนะผมว่าจะทำ Darknet ก่อนนะครับเปลี่ยนใจแล้วเพราะถ้าทำเมกูมินมามันตีป้อมไม่แรงนะแต่ถ้า Darknet มาเอามายืนได้นะครับเพราะว่ามี skill buff แล้วก็ damage สามพันเปอร์เซ็นต์ ทำทางศัตรูนะนี่นี่ แล้วก็ hyper ก็มีฟื้นพลังนะครับผมก็จะทำตัวนี้ก่อนนะ ไม่ก็ดูก่อนนะครับว่าโคโลโบนะผมเปิดได้ไหมตอนนี้มีกบไปสิบตัวนะครับห้องทดลองก็อัพมานิดหน่อยนะผมก็พยายามตั้งนาฬิกาปลุกเอา พยายามตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อ มาอัพเสมอสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพัดเอาขวา อ่ะเอามาผลิตเพื่ออัพนะ เนี่ย แล้วก็พวกอะไรแบบนี้ผมก็จะพยายามรีหาให้ได้ผมจะไม่เอาตู้แบบนี้นะผมจะหาไอตัวอุ้ย แต่ตู้แบบนี้ก็เก็บไว้นะครับอันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็หลีกอดีนี้ก็ขึ้นมาเป็น หลีกสูงสุดก็จะประมาณ เงินสองนะครับก็ได้รูบี้ไปนิดหน่อยนะ พี พี ผมก็ใช้วิธีการโอ้ยซ่อนเลนเลยแมว พี พี ผมก็จะดูว่า ว่าผมยังไม่ได้อัพตัวเลยนะมันก็เลยไม่มี skill damage นะครับผมก็จะใช้วิธีการเขาเรียกว่าอะไรตีติดคีย์มั้ง มันเป็น trick สมัยก่อนนะครับในวิธีนี้ผมชนะได้นะ ผมใช้ทีมนี้แค่ทีมเดียวนะครับ เอาเมกูบินมา buff นะครับแล้วก็เอาไอ้จระเข้มา buff ตีพื้นที่นะแล้วก็ไก่ทองมันก็จะ ยิงตีธรรมดานะก็ตายแล้วนะครับหรือถ้าจะสิ้นคิดหน่อยก็เอา เทพผู้พิทักษ์ไปนะไม่ใช่ดิเรียกผู้พิทักษ์ก็ใช่ดิ แค่นี้นะนี่ปล่อยสองตัวนี้แล้วก็ นี่นะให้ไก่ทองมันตีนะครับ มันก๊อปไปแล้ว นี่ไหมไก่ทองมันตีคีนะ ถ้าอยากชนะเร็วเราก็ปล่อยผู้พิทักษ์มานะเห็นไหม ยิงปิ้วตาย นี่ครับผมเล่นแบบนี้นะก็ได้ไปเรื่อยน่าจะได้ประมาณเงินหนึ่งแล้วก็ต้องรีบไปหาทำตัวพีร้อยนะครับเพื่อเอา เพื่อทำไอ้ไก่ทองคือร่าง hyper นะมันจะได้เล่นง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่าร่าง hyper มันถึงจะมี skill damage นะถ้าไก่ทองมี skill damage ไว้เท่าไหร่เราก็จะสามารถไต่ลีกได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะแล้วก็ไต่ด่านได้ง่ายด้วยเพราะว่า อ่าไก่ทองมันตีไกลนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่ามอนจะเข้ามาชิดบ้านเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิด skill หนึ่งไก่ทองมัน buff skill ปะอัตราการใช้ skill ใช่เพิ่มความแม่นยำแล้วก็อัตราการใช้ skill นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ อันนี้ก็เป็นการ เจาะพลังนะครับถ้าได้เจาะแสงมาด้วยอีกขึ้นเก้าดาวนะคงเหมือนทำเก้าดาวแน่นอน ได้เจาะแสงมาผมก็จะได้เป็น เอาไว้ยิงพวกอโนบิสหรือมายากลนะครับ แล้วก็หอผมก็ไม่ได้แตะเลยนะตอนนี้ก็อยู่เท่าเดิมนะชั้นหนึ่งนะ ผมจะพยายามไม่หลุดโฟกัสการทำ พี ร้อยกันนะคือผมจะทำ พี ร้อยสองทีมแล้วก็ค่อยดันด่านนะครับพอดันด่านเสร็จเราก็จะทำไปเก็บตัวไอ พอถึงด่านสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับผมก็จะไปเก็บไอตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรอะ ไอมูล อวกาศนะครับมันก็จะทำเป็น พี ร้อยครบทีมหลักนะแล้วก็จะไปทำ ไปทำ พี ร้อยโคโลโบนะครับโคโลโบหน้ามาพอดีนะผมก็จะได้ทีม พี ร้อยโคโลโบ ตัวหนึ่งนะเพราะว่า มันจะได้ ค่อนข้างเยอะนะถ้า เรามีทีม พี ร้อยก่อนก่อนหน้าอยู่แล้วพอไปทำพอไปเก็บเราก็จะได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็ ไอ ดี สองผมก็จะทำเหมือนกันนะครับเป็นทีม พี ร้อย ตอนนี้มีทีม พี ร้อยที่เป็นตัวใหญ่ประมาณสามตัวนะครับมี ออร่ามี มิคุแล้วก็มีไอตัวมูลอวกาศนะครับอ่าแล้วก็ไอช้างด้วยอีกตัวหนึ่ง ไอช้างบัฟวิ่งอ่ะผมไปเก็บมาได้ละ แล้วก็ ไอ ดี สามก็มีแค่ออร่ากับมิคุนะครับ ก็พยายามเล่นเรื่อยๆนะ ยิ่งทีม พี ร้อยเรา โหดเท่าไหร่เราก็จะฟาร์มง่ายนะครับจะได้มีทรัพยากรเยอะนะ เห็นไหมแกทองมาเล่นงานนะครับเพราะมันตีไกลนะมันตี เล่นระยะเอานะมันไม่ต้องขยับด้วยซ้ำ ขยับนิดนึงรอให้มอนเดินมามันก็ตีนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะ โดนมอนตีตายนะ quest ตายนี่ไม่ต้องห่วงเลย แต่จะต้องห่วงอย่างนึงนะครับเวลาชั้นผ่านชั้นที่ยี่สิบไปเราก็จะเริ่มเจอไอ้ตัว ไอ้ตัวปากแล้วนะครับที่มันเป็นลิ้นนะใช้ลิ้น ตีนะตีโคตรแรงเลยแล้วก็ก๊อปไปด้วย นี่เห็นไหมมันก็ผ่านง่ายนะครับ ส่วนด่านนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะผมแทบจะไม่แตะเลย ที่ผมไม่ขึ้นเวลผมก็พูดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ผมจะไปขึ้นเวลตอน ดาวเคราะห์โคโลโบมานะครับมันมาพรุ่งนี้ใช่ไหมไม่ใช่สิมันมาวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ใช่ผมก็จะ ไป เล่นเอาตอนนั้นนะครับเล่นจริงจะแบบเก็บ พีร้อยจริงๆจังๆนะเพราะว่า มันจะได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุ้ยวิ่งเร็ว มันจะได้ ทรัพยากรที่เยอะนะครับยิ่งมีพีร้อยเร็วเท่าไหร่นะเพราะว่า ไอ้ดาวเคราะห์โคโลโบเนี่ยมันมีอะไรกล่องที่มันจะเป็น กล่องที่ได้อุปกรณ์อัปเกรดสี่ดาวห้าดาวนะครับถ้าดวงดีก็สี่ห้าดาวนะเอ้ยห้าดาวนะ ส่วนชั้นที่ด่านที่หนึ่งถึงสามนะครับจะได้เป็นสาม สามดาวกับสองดาวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มันจะได้มาพัฒนาทีมได้ไวขึ้นนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมานะครับมาบ่นนะลงคลิปไปเรื่อยๆทุกวันนะลงคลิปวันเป็นวันเดี๋ยวไปทุกวัน นี่นะด่านผมก็เท่านี้นะ แล้วบอกว่าเนี่ย ที่ผมพูดว่าเอามาทำเป็นคอมโบนะครับผมก็จะทำแบบนี้นะ ผมจะปล่อยแค่สองตัวนี้นะครับแล้วพอบอสจระเข้บัฟนะ มันก็จะตีนพื้นที่เห็นไหมครับโดนป้อมแตกแล้วนะแค่นี้ก็ผ่านนะครับผมก็จะไปทำไปเก็บ พีร้อยนะเล่นด่านทีละ สองร้อยตาขึ้นนะครับก็จะได้ตัวมาทำ พีร้อยแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปที่มาบ่นรายวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ